ถ้าพร้อมแล้วเริ่มครับ
สวัสดีครับทุกท่านครับ ผมโยโย่นะครับ จริงๆแล้วผมเป็นคนธรรมดาคนหนึ่งครับ ผมเคยเป็นคนที่ทำถูก แล้วก็เป็นคนที่เคยทำผิดมาก่อน ที่สำคัญนะครับ เวลาที่ผมอ่อนแอผมก็ร้องไห้เหมือนกัน เวลาที่ผมเข้มแข็ง ผมก็มีความสุข เวลาผมสมหวัง ผมก็ดีใจ แต่ทุกคนรู้ไหมครับว่าทั้งหมดนี้มันคือประสบการณ์ของผมที่ผ่านมา ผมใช้ประสบการณ์ทั้งหมดของผมนะครับ ในการหลอมรวมตัวเองครับ ให้เป็นผมในวันนี้ ผมเติบโตขึ้นมาแล้วก็รู้ว่าตัวเองอยากเป็นใคร แล้วก็อยากทำอะไรเพื่อโลกใบนี้ครับ ถ้าเปรียบประสบการณ์ของโย่ตอนนี้โย่รู้สึกว่าโย่เหมือนอาหารหนึ่งจานที่ได้รับการปรุงมาพอสมควรแล้ว ในการปรุงของโย่เนี่ยมันมีรสชาติที่ขม อาจจะขมมากๆเลยเมื่อสองปีที่แล้ว แล้วก็ปัจจุบันมันอาจจะมีรสหวานรสเปรี้ยว ซึ่งทุกรสชาติของโย่ครับ โย่ปรุงอย่างใส่ใจและพิถีพิถัน เพื่อส่งต่อเป็นแรงบันดาลใจ แล้วก็ทำออกมาให้หลายๆคนเห็น ด้วยหัวใจที่ปรารถนาดีครับ โย่เคยเมื่อสามปีที่แล้วนะครับ โย่เริ่มก่อตั้งโครงการ Voice to Inspire กับเพื่อนกลุ่มเล็กๆครับ เราไปช่วยเหลือสังคม แล้วก็ ไปพูดเพื่อสร้างแรงบันดาลใจให้กับเด็กๆที่อยู่ตามต่างจังหวัดนะครับ มันทำให้โยรู้ว่าสิ่งเหล่านี้สะท้อนให้เห็นด้านดีๆในตัวโย ในฐานะมนุษย์คนหนึ่ง และในวันนี้นะครับ โยรู้สึกว่าเวลามันเปลี่ยนแปลงไปเร็วมากๆ วันนี้เราอาจจะตาย พรุ่งนี้คนอาจจะลืม แต่สิ่งหนึ่งเลยที่เราควรจะทำให้ได้ดีที่สุดก็คือการเป็นแรงบันดาลใจให้กับใครสักคนหนึ่ง หรือว่าการที่เราสามารถเป็นผู้ให้ที่ดีที่สุดได้ ทำให้ได้ตลอดตั้งแต่วันนี้วินาทีนี้ตอนนี้ ดังพระอาทิตย์ที่ไม่เคยหายไปในตอนเช้า ขอบคุณครับ
โอเคครับ เชิญท่านคณะกรรมการครับ
คือวันนี้ฟังมาทั้งหมดเนี่ย ถ้าไม่ทำให้คนอื่นแล้วจะทำให้ตัวเองเนี่ยอยากทำอะไรให้ตัวเองคะ
ถ้าไม่ทำให้คนอื่นแล้วจะทำทำอะไรให้ตัวเอง โย่ คิดว่าโย่อยากเลิกเป็นคนติดดีครับ ไม่รู้ว่าตรงนี้มีคนเข้าใจคำว่าติดดีไหมครับ คือโย่ได้มีการคุยกับรุ่นพี่คนหนึ่ง โย่รู้สึกว่า โย่พยายามที่จะทำให้คนอื่นเยอะมากเลย ซึ่งนั่นเป็นเรื่องที่ดี แต่ในความที่โย่เป็นแบบ perfectionist ครับ โย่แบบกลัวการผิดพลาด ด้วยอดีตที่แบบเราโดนอะไรหนักๆมาครับ มันเลยทำให้ตอนนี้โย่ติดดีเกินไป โยอยากเป็นคนที่ไม่ติดดีครับ อันนี้คือสิ่งที่โยอยากทำเพื่อตัวเองในตอนนี้ครับ
ทำไมต้องใช้คำว่าพยายามทำเพื่อคนอื่นนะคะ
เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยผมผมอาจจะใช้คำที่ผิดจริงๆผมไม่ได้พยายามมันเป็นตัวของผมที่ผมอยากจะทำให้ให้คนอื่นตลอด แต่ที่ใช้คำว่าพยายามเพราะว่าเราทุกคนมีขีดจำกัดของการช่วยเหลือ บางทีผมไม่ได้เป็นคนที่ ผมมีแค่สองมือครับป้าตือแล้วผมก็เป็นแค่คนคนหนึ่ง การที่จะออกไปช่วยเหลือคนได้เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่าย
คือถ้าวันนี้คือคำถามคือบอกว่าถ้าเลิกช่วยเหลือคนอื่นแล้วก็ รักตัวเองเนี่ยจะทำอะไรอ่ะช่วยตัวเองก่อนเนี่ย
จริงๆแล้วผมก็รักตัวเองอยู่แล้วนะครับมัน ก็แค่ใช้ชีวิตตัวเองให้มีความสุขอยู่กับคนที่เรารักแล้วก็ไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อนแค่นี้ผมว่ามีความสุขแล้วครับ
ค่ะ
ถ้ามาเวทีนี้โยประกวดตั้งแต่เด็กๆเนาะ
ค่ะอ๋อ
ใช่ครับพี่
เจอกันบ่อย ถ้ามาแล้วไม่ประสบความสำเร็จ โยจะทำยังไง
ผมว่ามันคุ้มค่าตั้งแต่ผมกรอกใบสมัครแล้วครับ ทุกคนถามผมเยอะมากเลยว่าถ้ามาแล้วไม่มงทำไง ผมบอกเลยว่าผมได้ทำความฝันสองอย่างผมชอบการประกวดตอนนี้ผมมายืนอยู่ที่เนี่ยผมได้ทำเรื่องการประกวดแล้วแต่อีกหนึ่งอย่างเลยคือ ผมอะยังได้ใช้แพลตฟอร์มของการประกวดหรือว่าโซเชียลของตัวเองในการพูดอะไรบ่อยๆให้ทุกคนรู้ว่าการช่วยคนอื่นเนี่ยมันช่วยโลกของเราได้จริงๆผมได้ออกไปช่วยคนได้ inspire น้องๆในวันที่ผมไปเห็นเด็กตัวเล็กๆที่เขาผมถามเขาว่าโตขึ้นอยากเป็นอะไรเขาตอบไม่ได้เนี่ย มันเป็นอะไรที่น่าเศร้ามากแล้วผมรู้ว่าการมาเนี่ยเรามีคอนเซปต์เรามีแก่นอันนี้จะทำให้ ความเป็นตัวผมออกมาได้เยอะที่สุดผมก็เลยตัดสินใจมาประกวดครั้งนี้ครับ
เชิญฉัตรนรินทร์ครับ
ค่ะก็พอรู้จักพี่โยอยู่บ้านนะคะพี่โยก็เป็นคนรักครอบครัวเนาะรักเพื่อนๆแล้วก็ทำเพื่อคนอื่นตลอดเลยอะมันเลยมีคำถามนี้ขึ้นมาว่าพี่โยกลับมาครั้งเนี้ยเพราะแรงยุหรือเปล่า
โหจริงๆน้องนลินทร์คือมีคนถามพี่เยอะมาก พี่ไม่ได้คนบ้ายอแล้วก็ไม่ใช่คนบ้ายุ <laughs> อันดับแรกต้องบอกอย่างนี้ก่อนถ้าพี่ไม่อยากทำพี่ก็จะไม่ทำเพราะว่าการทำอะไรที่มันไม่ใช่ตัวเองหรือการฝืนน่ะการไป ทำงานที่เราไม่ได้ชอบทุกวันนี้เอาง่ายๆเราตบหน้าตัวเองครับถ้าทุกคนไปทำงานที่ตัวเองไม่ได้ชอบไม่มีใครชอบแล้วก็ไม่อยากไปวันนี้ที่ตัดสินใจมาเพราะว่าชอบจริงๆแล้วอยากมาจริงๆซื้อคอนเซปต์ของเวทีครับเลยตัดสินใจกลับมา
โอเคเอางี้อ่ะ ง่ายๆเลย คุณบอกว่าคุณอยากช่วยตัวเองเอออยากช่วยคนอื่นนะพูดผิดคุณอยากช่วยคนอื่นนะคะ
ครับ
สามอย่างที่คุณอยากจะช่วยโลกใบนี้คุณอยากจะช่วยอะไรคะ
อย่างแรกผมอยากทำในสิ่งที่ผมทำอยู่ คือการช่วยเด็กๆที่เป็น เด็กรุ่นใหม่ ตามชนบท ต้องบอกอย่างนี้ครับเพราะว่าผมเคยอยู่บ้านนอกมาก่อนน้องนลินจะรู้ดีว่าเป็นคนกำแพงเพชรเหมือนกัน อยู่ในครอบครัวที่ไม่ได้มีตังค์ก็เลยอยากที่จะช่วยอย่างที่สอง อย่างที่สองผมอยากจะทำเกี่ยวกับการท่องเที่ยวเพื่ออนุรักษ์สิ่งแวดล้อม เพราะว่าผมได้ไปเก็บตัวที่เกาะเต่าแล้วผมอินครับ ในวันที่ผมแค่ได้ฟังผมยังไม่ได้อินมากๆ แต่วันที่ผมลงมือทำไปตากแดดไปอยู่กับชาวประมง อันนี้คือสิ่งที่ผมอยากทำต่อ และสิ่งสุดท้ายผมอยากเป็นผู้ให้ให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะให้ได้ ขอบคุณครับ
เดี๋ยวเชิญคุณปก
คือคือพูดอะไรให้มันเป็นแบบว่ารูปธรรมอ่ะเราอยากฟังอะไรที่มันเป็นรูปธรรมมากกว่านามธรรมตอนนี้คุณพูดเป็นนามธรรม
ผมว่าสิ่งที่ผมพูดไปเป็นรูปธรรมทั้งหมดนะครับ เพราะว่า
ไม่ค่ะมันจับต้องไม่ได้เลยอ่ะ
ถ้าอย่างการ inspire ผมผมไปทำมาแล้วจริงๆ ผมไปหาเด็กๆเขาทำ
เขาทำมาแล้วป้าตือขาเขาทำมาแล้วค่ะ
ฉัน
มาสามปีแล้วครับ
ก็ทำมาแล้วก็จริงฉันเข้าใจแต่ฉันไม่รู้จักเขาวันนี้อ่ะแล้วให้ฉันทำไงอ่ะ
ได้ครับ งั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตอธิบาย
ฉันไม่รู้จักเขาฉันอยากจะรู้ตอนนี้พี่แตงมีปัญหาอะไร
ไม่มี <laughs> โอเค ผมอธิบายครับป้าตือถ้าป้าตือว่างไปกับผมสักรอบหนึ่งเดี๋ยวผมจะไปโรงเรียนโรงเรียนหนึ่งครับ มีพี่ติดต่อมาเขาอยากได้รับการบริจาค
ไปช่วยผู้อื่นนะคะ
ไปช่วยผู้อื่นครับ ไปบริจาค ไปบริจาคของไปผู้สร้างแรงบันดาลใจป้าตือเป็น ปูชนียบุคคลที่มีประสบการณ์ <laughs> ผมอยากให้ป้าตือไปกับผมแล้วไปบอกเด็กๆว่าเติบโตมา
เธอ โยโย่เธอกำลังก้าวล่วงกรรมการ
เปล่านะครับ
โอเคครับ เดี๋ยวกรรมการท่านสุดท้ายครับ
เอ่อ
ครับ
ขอคำถามสุดท้ายครับ สวัสดีครับโยโย่
สวัสดีครับพี่
เราเห็นโยโย่ในการประกวดมาเยอะมากๆนะครับ พี่อยากรู้ว่า แล้วอะไรจะเป็นจุดหมายปลายทางของการประกวดของน้อง เพราะว่าน้องประกวดมาจนขอขอโทษนะครับ
ครับ
มันช้ำมากแล้วอะครับ
สำหรับผมผมว่า พี่เจอผมในแต่ละเวอร์ชั่นที่เจอในแต่ละเวทีไม่เหมือนกันเลยสักรอบ มาครั้งนี้ผมโตขึ้นอีกหลายปีมากผมได้เจออะไรมาเยอะพอสมควร ครั้งนี้เป็นครั้งที่ผมบอกเลยว่าครั้งสุดท้ายของการประกวดของผมแล้ว เป้าหมายของผมคือการ ได้มาประกวด ทำในสิ่งที่ชอบคือเป็นตัวแทนประเทศไทยอีกสักครั้งหนึ่ง และอันที่สองคือการเป็นแรงบันดาลใจเพราะผมกลับมาจากการที่ผมได้ทำอะไรก็ตามเพื่อคนอื่นอ่ะ มันมี action หนึ่งที่ผมรู้สึกว่าผมชอบมากคือพี่พี่ทำให้ผมอยากออกกำลังกาย
โอเคครับ หมดเวลาครับขอเสียงปรบมือให้กับเอ็มอาร์จี
ครับ ขอบคุณครับ
ที ศูนย์หก ครับ และท่านต่อไปนะครับ
ค่ะ
MRGT ศูนย์หก ธีนฤปกร ม่วงไม้ครับ เชิญโยโย่จับเลยครับ หมายเลข
สามสิบเอ็ดครับ
หมายเลขที่สามสิบเอ็ดนะครับ กับหัวข้อที่ว่า เหยียดหรือกีดกันทางอายุ กับเหยียดหรือกีดกันทางเพศ อะไรเป็นปัญหาใหญ่กว่ากันอีกครั้งหนึ่งนะครับ เหยียดหรือกีดกันทางอายุ กับเหยียดหรือกีดกันทางเพศ อะไรเป็นปัญหาใหญ่กว่ากัน เริ่มครับ
สังเกตได้ว่าปัจจุบันนี้นะครับผมว่า อายุเนี่ยเป็นสิ่งที่หลายๆคนมองข้ามผ่านไปแล้วเพราะว่าเราอยู่ร่วมกันในสังคมด้วยเจเนอเรชันที่หลากหลาย แต่ว่าสิ่งที่ผมพบเจอในการทำงานของผมหรือว่าการใช้ชีวิตในแต่ละวันเนี่ยผมมองว่าเป็นเรื่องของเพศครับ ยังมีอีกหลายคนมากๆครับที่โดนเหยียดหรือว่าโดนบูลลี่ มันไม่ต่างอะไรกับจากการที่ เขาเหล่านั้นนะครับที่โดนบูลลี่หรือว่าโดนเหยียดทางเพศเนี่ย เป็นเสมือนหลายๆคนกำลังปาหินใส่ที่เขา บางทีการเหยียดเนี่ยคนที่เป็นคนเหยียดอาจจะไม่ได้รับรู้เลยด้วยซ้ำว่า สิ่งที่เขาทำลงไปมันจะเกิดผลหรือว่าส่งเอฟเฟกต์ที่อยู่ในหัวใจของคนที่โดนยังไงได้บ้าง ผมเห็นคนใกล้ตัวของผมที่ผมรู้จัก เห็นพี่ๆที่เป็นพี่เลี้ยงเห็นพี่ๆน้องๆแฟนคลับหลายคนครับ ที่โดนเหยียดเรื่องเพศแล้วทำให้เขารู้สึกว่า ตัวเขาเองไม่มีค่า ซึ่งผมก็ได้อยู่ตรงนั้นแล้วก็ได้ได้มองเห็นถึงปัญหาหลายๆอย่างของการที่โดนเหยียดทางเพศแล้วผมก็รู้สึกว่าปัญหานี้ ควรจะเป็นปัญหาที่ ทั้งประเทศไทยแล้วก็โลกของเราควรจะก้าวผ่านได้แล้วทั้งๆที่มันมีเรื่องของการสนับสนุนแล้วก็พยายามรณรงค์อย่างมากมาย ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับมันไม่ใช่แค่เรื่องของเพศใดเพศหนึ่งแต่มันเป็นเรื่องของพวกเราทุกคนที่ต้องช่วยกันแก้ปัญหา และไม่ ใช้กรอบในสังคมมาตีตรา หรือทำให้รู้สึกว่า เพศแต่ละเพศมันแตกต่างกัน พวกเราทุกคนคือมนุษย์ครับและเราทุกคนมีหัวใจเหมือนกัน กรีดแขนออกมาก็มีเลือดเหมือนกัน สิ่งที่สำคัญที่สุดคือเราต้องรัก และที่สำคัญคือให้เกียรติคำนี้คำเดียวเลยครับขอบคุณครับ
อ่านะครับ
อ่า
แม่ปุ้ยมีคำถามไหมครับ
ใช้ โยโย่ใช้เวลาได้ดีมากนะคะ พอดีเกือบพอดีสองนาทีนะคะ และแม่ปุ้ยอยากจะบอกว่าไม่ต้องดูตัวอย่างอื่นไกลค่ะ เรื่องของการเหยียด
ครับ
ดูในคอมเมนต์ที่เลยค่ะว่าเหยียดกันสุดๆ ดังนั้นแม่ปุ้ยอยากจะขอดูหน้าคนเหยียดนะคะว่าคุณเก่งจริงไหม คุณเป็นคนดีจริงไหม คุณทำมาหากินอะไรอยู่ ขอบคุณนะคะ
อ่า
ขอบคุณครับ
ขอเสียงปรบมือให้กับ MRGT ศูนย์หก นะครับ